เงินเคยกลายเป็นเพียงกระดาษปลิวเกลื่อนถนนในพม่าพม่าเคยตกอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมทางการเงินของใครมาก่อนบ้าง และสงครามโลกได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทางการเงินของพวกเขาไปอย่างไร พม่าก่อนอังกฤษยึดครองเป็นเส้นทางค้าขายทางบกคนพม่ามีศรัทธาในศาสนาชอบทำบุญมากกว่าสะสมความร่ำรวยแต่บางกลุ่มชาติพันธุ์ก็ชอบค้าขายพม่าใช้เหรียญเงินที่ออกโดยรัฐบาลเพื่อแลกเปลี่ยนกษัตริย์พม่าเป็นผู้ผูกขาดการส่งออกทรัพยากรมีค่าเช่นอัญมณีไม้สัก กองทัพอังกฤษบุกยึดพม่าสำเร็จในประมาณปี 1885 และให้พม่าเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียในขณะนั้นอยู่ใต้การปกครองของอังกฤษและใช้เงินตราของอินเดียคืออินเดียนรูพีซึ่งเป็นเหรียญเงินเช่นเดียวกันซึ่งมีอัตราไม่ต่างกันมากและประชาชนคุ้นเคยอยู่แล้วว่าต่อมาอังกฤษสั่งแยกพม่าออกจากอินเดียจึงสั่งให้ใช้ธนบัตรพม่าแต่ผู้ออกยังเป็นธนาคารกลางของอินเดียพม่าจึงยังคงโดนควบคุมทางการเงินทั้งจากอินเดียและอังกฤษ ช่วงที่อังกฤษปกครองพม่ามีชาวอินเดียชาวจีนและชนชาติต่างๆเข้าไปทำงานในพม่าจำนวนมากมีการตั้งบริษัทสำรวจและผลิตวัตถุดิบและสินค้าต่างๆการค้าขายเฟื่องฟูพม่าได้ชื่อว่าเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชียเมืองย่างกุ้งเติบโตเป็นเมืองท่าที่เจริญและหรูหรา ดูเหมือนจะดีแต่อินเดียในขณะนั้นถูกอังกฤษกำหนดว่าผู้ซื้อสินค้าจากอินเดียจะต้องจ่ายด้วยกระดาษ Council Bills ซึ่งออกโดยอังกฤษก็จะรับทองเงินและสกุลเงินมีค่าไว้ในขณะที่อินเดียจะได้กระดาษรับรองซึ่งเป็นตัวแทนของทองและเงินที่อังกฤษเก็บไว้เศรษฐกิจอินเดียรวมถึงพม่าในขณะนั้นจึงถูกหมุนเวียนด้วยมูลค่าซึ่งต้องผูกกับรัฐในขณะที่อังกฤษได้รับความมั่งคั่งจริงไป ประชาชนในอินเดียพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจะรู้ทันกลนี้หรือไม่ก็ตามก็หาหนทางที่จะประกาศเอกราชจากอังกฤษอยู่แล้วมีการลุกฮือขึ้นหลายครั้งแต่ไม่สามารถสู้กองทัพอังกฤษได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นได้เข้าต่อสู้กับการปกครองของอังกฤษในพม่ากองทัพอังกฤษเห็นว่าชนะไม่ได้จึงสั่งเผาทำลาย Scorched Earth โครงสร้างพื้นฐานเพื่อไม่ให้ตกถึงมือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นชนะอย่างงดงามและปลดปล่อยพม่าเป็น State of Burma ในปี 1943 มีประกาศให้ใช้สกุลเงินใหม่ซึ่งเป็นกระดาษไม่มีเหรียญเพราะต้องใช้โลหะในสงครามกองทัพญี่ปุ่นยังใช้สกุลเงินญี่ปุ่นซึ่งไม่ใช่สกุลเงินเยนแต่ถูกผลิตแยกเฉพาะเพื่อหมุนเวียนในประเทศที่ยึดได้และยังมีเงิน non-military yen ซึ่งใช้จ่ายเป็นค่าจ้างให้ทหารอีกด้วยทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นทั่วไปสกุลเงินเหล่านี้ไม่มีการรับประกันใดๆนอกจากประกาศของรัฐ ญี่ปุ่นกำหนดให้เงินชนิดนี้มีค่าเท่ากับ1เยนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในเขต Greater East Asia Co Prosperity Fee วงไพบูลย์มหาเอเชียบุรพาแจกจ่ายออกมาซื้อของโดยสัญญาว่าจะจ่ายเป็นเงินเยนทีหลังธุรกิจในพม่าที่ยังเหลือรอดก็ต้องรับและเป็นผู้สะสมไว้โดยปริยาย เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้สกุลเงินที่ญี่ปุ่นออกมาใช้ในพม่าก็กลายเป็นกระดาษปลิวเกลื่อนถนน หลังสิ้นสงครามพม่าได้รับเอกราชและมีการปกครองตนเองตามลำดับเนื่องจากธุรกิจต่างๆเสียหายโครงสร้างพังพินาศเงินในประเทศก็กลายเป็นกระดาษเงินที่พอจะดึงได้อยู่ในมือผู้ประกอบการต่างชาติซึ่งเคยทำธุรกิจอยู่เดิมแต่ด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ดังกล่าวแล้วจึงไม่ได้รับความไว้วางใจมากนักรัฐบาลเชื่อว่าสามารถสร้างชาติได้ด้วยตนเองและใช้อำนาจเต็มที่ยึดกิจการต่างๆมาเป็นของรัฐและเข้าสู่เส้นทางสังคมนิยม